สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์เจริญ Channel ครับ เรายังมาติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญเหมือนเดิมครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆวันที่ สิบห้า เมษายนครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า อาจารย์เก๋บอกยังลุยต่อสงกรานต์ครับ บอกจะเอาให้เสร็จครับร่องสุดท้ายแล้วครับ ร่องสุดท้ายของวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดหน้างานที่สกลนครครับ อาจารย์เก๋บอกจะทำให้เสร็จวันนี้ครับ สั่งรถย้ายมาแล้ว <laughs> บรรยากาศวันนี้ร้อนครับ ช่วงบ่ายๆอาจารย์เก๋บอกพรุ่งนี้น่าจะมีฝนต้องรีบเก็บให้เสร็จครับดินจะค่อนข้างเหนียวครับ ตรงนี้ วันที่สิบของการทำงานครับ ฝั่งโน้นเสร็จมาหมดแล้วครับ เขี่ยหลังคันมาเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เหลือร่องนี้ครับ เหลือร่องนี้ร่องเดียวครับพรุ่งนี้ก็ล้างรถนิดหน่อยครับ แล้วก็ลุยงานกันต่อเลยครับสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่องานนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ ครับ ประเมินหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนครครับโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้หยุดเลยครับ สำหรับเจ้ามาร์คเทน คนขับบอกลุยงานต่อเลยลูกพี่ เราจะได้ไปงานต่อไปกัน ช่วงนี้มีงานเราต้องรีบทำครับ หน้าใกล้อีกไม่กี่เดือนก็หน้าฝนแล้ว มีงานก็ต้องทำไปครับ เสร็จไวเราก็ได้ตังค์ไวครับ ก็เหลือเก็บมุม คันนี้ก็เหลือเก็บ มุมตรงนี้นิดนึงครับ ฝั่งโน้นก็เสร็จแล้ว ก็เก็บตัวนี้แล้วก็ เหลือร่องนี้แหละครับ จานเก๋กินข้าวเที่ยงแป๊บเดียวครับ แล้วก็ลุยต่อเลย กลัวไม่เสร็จวันนี้ครับ เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศวันที่สิบหกนี้จะมีฝนในโซนนี้ครับ หน้างานนี้จะเป็นวันที่สิบ ดินก็เหนียวครับ บรรยากาศร้อนมากครับ ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับตอนนี้ น่าจะราวๆสามสิบห้า สามสิบหกองศาแล้วครับตอนนี้ ต้องไล่ดินให้พอครับ จานเก๋ตอนนี้ต้องทำงานแข่งเวลาครับ เพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกวันที่สิบหกนี้จะมีฝน เดี๋ยวหน้างานจะเละทำยากครับ ต้องเก็บให้เรียบร้อยครับ ทีมงานเรา บริการทุกระดับประทับใจครับ ราคามิตรภาพครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามทีมงานของเราด้วยนะครับ ฝากช่องดงทรัพย์เจริญชาแนลด้วย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ครับ เพื่อติดตามการทำงานของทีมงานของเราครับ หรือใครมีข้อเสนอแนะ หรือขอแนะนำคำปรึกษาอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เราก็ หรือติดต่อ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ ครับ เราพร้อมให้คำปรึกษา ทุกคำปรึกษาครับ พรุ่งนี้เราต้องย้ายหน้างานไปที่จังหวัดสกลนครครับ มีเป็นงานปรับที่นาขยายสระเก่าครับ แล้ววันจันทร์เรามีนัดที่อำเภอ เฝ้าไร่ครับ จังหวัดหนองคาย ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเรียกใช้บริการทีมงานของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ